หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้ ว่าคนคนนี้คงเหมือนเดิมอยู่ ไม่ว่านานเท่าไร อยากให้รู้ไม่ว่าอะไร จะเปลี่ยนผันไปสักแค่ไหนแต่สิ่ง
คุณวิ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
วิจ๋า นี่ วิ เช็คที่คุณเซ็นให้ผมเมื่อเช้าเนี่ยมันมีปัญหานะจ๊ะ
มันจะมีปัญหาได้ยังไงอะจ๊ะ ก็หนูก็ทำตามที่คุณบอกหมดทุกอย่างอะ
โอ้ย ก็เอกสารมันไม่ผ่านนะวิ นี่ คุณลองคิดให้ดีๆนะ ว่าคุณเนี่ยมีกี่ลายเซ็นกันแน่
หนูไม่รู้ว่า หนูไม่รู้จริงๆ
นี่วิ คุณใจเย็นๆนะวิ คือ เรื่องนี้เนี่ยมัน สำคัญกับผมมากเลยนะ
ก็หนูบอกคุณแล้วไงว่าหนูไม่มีลายเซ็นแล้วลายเซ็นนั้นนะมันก็ไม่ใช่ของหนูแต่คุณก็บังคับหนูให้ทำอยู่ได้อ่ะ
โหเว้ย แต่งั้นคุณต้องมายืนยันลายเซ็นกับผมที่ธนาคาร
เซ็นอะไรกันเหรอคะคุณวัด
มีอะไร ผมคุยธุระเสร็จแล้ว
มีอะไรเหรอคะคุณหนู
เมียคุณว่าไงบ้างอะ
น่ารำคาญ ลายเซ็นตัวเองจำไม่ได้
แล้วนี่คุณจะทำไงต่อไปอะ ฉันโทรไปนัดพวกเขาไว้แล้วนะ
นะ พรุ่งนี้นะ ผมจะให้คุณวิเนี่ยไปยืนยันลายเซ็นกับธนาคารเลย
แล้วเมียคุณจะยอมไปเหรอ
ทำไม ทำไมยังไม่ไปก็ถ้าหากว่าคุณวิเขาไม่ได้ค้านอะไรกับธนาคารเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ฉันว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ เมียคุณเนี่ยฉลาดจะตาย ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ
คิดไปเองนะ คุณเชื่อผมเถอะนะ คราวนี้เนี่ยนะ ทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อย
ฉันไม่ได้คิดไปเอง แต่คุณไม่สังเกตเอง ว่าทำไมไอ้สองผัวเมียนั้น ต้องมายุ่งเกี่ยวกับพวกเราตลอดเวลา ฉันว่า คุณวิต้องจ้างให้พวกมันมาทำอะไรแน่ๆ
โอ้ย พอหน้า สมองเลอะเลือนอย่างนั้นเนี่ยจะไปทำอะไรได้
คุณป้าปีบค่ะคุณป้าปีบสมใจแล้วไม่อยากจะพูดเลยค่ะนึกถึงทีไรนะคะเสียวแวบเสียวแวบไม่หายค่ะ
อ่า
ถ้าพวกนั้นจับคุณผู้หญิงได้นะคะไม่อยากจะนึกภาพค่ะมันต้องเรื่องใหญ่แน่ๆค่ะ
ดีนะที่ฉันให้แกสองคนน่ะตามไปด้วยอ่ะ
คิดถูกเลยค่ะ
ผมอยากจะรู้จริงๆว่า ทำไมคุณผู้หญิงต้องไปบ้านนั้นด้วยล่ะครับ
อุ้ยนี่อีพี่สมคิด
อุ้ยอุ้ย
ฉันรู้ฉันจะบอกให้ก็เพราะว่าคุณผู้หญิงเราเนี่ยนะรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุอย่ะ
โอ้นี่นางสมใจ
ไอ
รู้สึกผิดนี่มันยังไม่เท่าไหร่เว้ย
ทำไม
นี่เลยครับไปทำดีถึงขั้นซักผ้าตากผ้าให้พวกมันเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆเลยครับคุณป้าปีบครับ
ฮะแกว่าอะไรนะ คุณหนูเนี่ยเหรอไปซักผ้าตากผ้าให้เขาอะ
โอ้โหไม่ต้องตกใจขนาดนั้นครับสิ่งที่ตกใจมากกว่านี้ยังมีอีกครับ
ว่าไง
ผ้าไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณป้าปีบครับโอ้โหกองเป็นภูเขาหรอกครับเหมือนไม่ได้ซักมาสามเดือนเลยครับ
โถ่คุณหนูของฉันแล้วทำไมแล้วต่อไปนี้ฉันไม่ให้คุณหนูฉันไปบ้านอีกสองคนผัวเมียนี่เด็ดขาดเลย ทำงี้ได้ไงอะ อยู่ที่เนี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยน่ะ
นึกไว้แล้วเชียว ว่าต้องเป็นฝีมือของคุณวิ่งจริงด้วย
อะไรนะ
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเมียคุณน่ะฉลาดจะตาย
นี่ คุณวิ่งไปหาพวกนั้นถึงบ้านเลยเหรอ
คุณนี่เราจะทำยังไงกันดีอะฮะ ฉันว่าคุณวิต้องรู้เรื่องของเราแล้วแน่ๆเลยอะ นี่ เงินตั้งสี่ร้อยล้านนะคุณจะปล่อยให้มันหลุดมือไปไม่ได้นะรู้ไหม
เฮ้ยหยุดโวยวายเถอะนะ คุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง คุณเล่นผมอย่างนี้ใช่ไหมวิการดา เราได้เห็นดีกันแน่
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ คุณหมอยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ ป้ามีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับอาการกับคุณหนูหน่อยค่ะ
คุณวิเขาเป็นอะไรครับคุณป้า
ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะ แต่มีอาการแปลกๆนะคะคุณหมอ
อาการอะไรเหรอครับคุณป้า
อาการตากผ้านะคะ ไม่ทราบว่ามาจากสาเหตุอะไรคะ
อาอาการอะไรเหรอครับ
อาการตากผ้าค่ะ คืออย่างนี้นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยนะคะ คุณหนูน่ะออกไปบ้านยายแก้วตานะคะ แล้วก็ไปตากผ้าให้พวกนั้นนะคะ พอกลับมาก็ซึมเศร้า หน้าตาไม่ค่อยสดใสเลยค่ะ ป้าก็เลยเป็นห่วงนะคะ
เอ่อ เอางี้ไหมครับคุณป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแวะเข้าไปตรวจอาการของคุณวิการดานะครับ ป้าไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ รบกวนคุณหมอหน่อยนะคะ
ได้ครับ ครับ ตากผ้า Okay. I'll try and find it. Thank you. Okay, bye. อาการตากผ้า
วิจ๋า วิ ตื่นยังจ๊ะ วิ ไม่ตื่นเช้าจังวะ วิจ๋า วิ หายไปไหนวะ หายไปไหนแต่เช้าวะ
ตัวฉัน ฉันจะต้องเอาตัวฉันกลับออกมาให้ได้
นั่นหล่อนทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ปัดฝุ่น ปัดฝุ่นนี้จ้ะ ก็ ก็คุณป้าสั่งให้ฉันปัดฝุ่น ฉันก็เลยปัดฝุ่นไงจ๊ะ
และในมือถืออะไร
ไม้ขนไก่
อีกมือหนึ่ง
ไม่มี
เอามาเอามาสิเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้นี่เนี่ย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 อะไรอะไรเนี่ยฮะอะไร
ก็กล้องส่องทางไกลไงจ๊ะ คุณป้าไม่เคยเห็นเหรอ
อืม แล้วเอามาทำไม เอามาทำไม
อ๋อ เอา เอา เอามาส่องนก ส่องนกวันก่อน ฉันเห็นแถวนี้มีนกสวยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฉันก็เลยเอามาส่องนก เพราะว่า เพราะว่ามองด้วยตาเปล่าแล้วมันมองไม่ค่อยชัด
โกหก ฉันเห็นหล่อนส่งไปบ้านโน้นน่ะส่องไปทำไมบ้านโน้นมันมีอะไรนักหนาฮะ นี่ หล่อนมีญาติอยู่ที่นั่นหรือไงฮะหรือว่าอยากจะไปอยู่เป็นคนใช้บ้านโน้นไปเลยไปได้เลยฉันจะไม่ว่าอะไรเลยเธอสักคำหนึ่งไปเลยฉันน่ะยังไม่ได้สะสางเธอนะเมื่อวานแช่ผ้าทิ้งไว้โอ้ยเน่าเหม็นเหอะไปหมดหายหัวไปเลยอยู่ทุกวันเนี่ยข้าวของเสียหายตลอดเวลาไปสิไป ไปเลยอยู่บ้านนู้น
ไม่หรอกจ้ะไม่หรอกจ้ะป้า ฉันน่ะไม่ได้อยากจะไปบ้านนู้นหรอกจ้ะ อยู่ที่นี่ก็สบายสบาย คุณป้าก็ใจดีใจดีนะคะ
หยุดเลยหยุดพล่ามได้แล้ว ทำงานต่อไป ทำสิ
คุณป้าคะ
ทำไม
กล้อง
ใช่กล้องรู้จักฉันรู้จักกล้อง
ขอ
<laughs> ไม่ให้
ฉันว่า